565
1565
ใช่
ที่เหลือก็ของโรงเรียน
ใช่
ฮัลโหล
ก็สลับกันครูบีมจะได้เป็นสองอันนี้บวกค่าอุปกรณ์ใช่ไหมคะเพราะว่าเขาลงมาให้โรงเรียน ครูดีมก็ต้องจ่ายไปให้โรงเรียน แต่ทีนี้ โรงเรียนเขาจ่ายมานี่ ครูแซคก็จะได้ยอดนี้บวกค่าแนะนำ
คือเราเอา
เอายอดที่หักบวกกับค่าแนะนำก็คือแบ่งค่าแนะนำ
คือตัวนี้คือ2,700นี่เราหักค่าแนะนำไปแล้วครับ
ใช่ค่ะก็คือนี่แหละเอายอดนี้บวกกับ300ที่ครูบีมลงใจโรงเรียนค่ะ ถูกแล้ว
สวัสดีคนดู5ท่าน
เพราะว่าเนี่ยหักค่าแนะนำที่เหลือ2,700ใช่ไหมคะแล้วก็2,700หักค่าอุปกรณ์ไปแล้ว ก็เหลือ2,500แล้ว2,500ไปหารสอง
อุ้ย
ก็จะได้ยอด
สวัสดีคนดู9ท่าน
ยอดที่ครูแซคจะต้องได้คือยอดนี้บวกกับค่าแนะนำ แค่นั้นเอง
เพราะว่าค่าอุปกรณ์
สวัสดีครับ
ค่าอุปกรณ์โรงเรียนได้อยู่แล้ว หรือไม่ครูเบสก็ลองบวกกัน
ใครมาแล้ว กดคอมเมนต์หัวใจ กดแชร์หน่อย
คุณแจ็คมีทอนไหมครับ คุณแจ็คมีทอนไหม
วันนี้เรามาคุยเรื่อง การจัดองค์ประกอบศิลป์นะครับคู่สีต่างๆ
ทอน700 1,000 12,000 1265
ต้องเป็น15นะคะบวก300 1565
15
อันนี้เป็นรูปปลา หางนกยุงไทย
แพ็คทองทอน 435
เป็นแฟน
1265บวก300
อันนี้ก็จะคุมโทนเป็น โทนเย็นตัดโทนร้อนนะครับ
ลบด้วย2,000นะลบด้วย2,000
She have a lot of
435ถูกต้องอ่ะโอเค
She is pretty. And she have like a 10 body.
ใครเข้ามาแล้วแวะมาพูดคุยทักทายกันได้นะครับ สำหรับใครที่กลับบ้านปีใหม่ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ วันนี้เราก็มา ส่งท้ายปีด้วยการไลฟ์สดนะ รูปนี้
มีตังค์นักเรียนบอก
อันนี้ก็จะเป็นไลฟ์สุดท้ายของ ปีพศนี้นะครับ ปีใหม่ใครกลับบ้านไปเที่ยวไหนแวะมาพูดคุยกันได้
นี่เนาะลงนะผม ได้ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาให้คุณเลย
ใครสนใจเทคนิคสีน้ำแวะเข้ามาดูพูดคุยกันได้นะครับ
ถ่ายรูปจะได้สวย เฮ้ย ถ่ายรูปเลยครับ
นี่ก็ทำในส่วนของ ผักอะไรวะผักบุ้ง ก็จะเพิ่มสีเข้มเข้าไป
นี่คือเลย
ตัดกับสีอ่อนไปปลายนะครับ
No, no, no.
มองไปเหมือนผักคะน้าเลย อันนี้ผักบุ้งนะครับ
ไม่ได้นั่นเลย ไม่
ฮะ
ได้แชร์ไลฟ์สดพอดีเลย
อุ้ยจัดให้หน่อย อันนี้เป็นผักบุ้งนะครับไม่ใช่ผักตบชวา
KFC ครูดรีมครับ
เฮ้ย ไข่ไก่
หิวอยู่
ชานวิทย์โอ้ยกลับบ้านไหมเนี่ยปีใหม่เจอกันกำแพงเพชร
หนึ่งสองสาม
ชาวแก๊ง กลับบ้านปีใหม่ ใครที่อยู่โซนกำแพงนะทักมาพูดคุยกันได้ เจอกันสักหนึ่งกลม
ถ่ายรูปด้วยครับอ่ะ
น้ำปลา
น้ำปลา
จริง
ใครสนใจไปทำโลโก้น้ำปลา
จบเลย
เอาหมดระบายไประบายมาเหมือนต้นไผ่เลยเขียวจัดใครเนี่ย
ผักบุ้งนะ
แกใช้จริงครับ
ลาต้าโปรสวัสดีครับ
ชื่ออะไรไม่ใช่เปาเด
เป่า อ่านผิดขออภัยครับคุณดีมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกไม่ออกเลยแหละ
เปา อาตาเปา
นี่ก็ค่อยไล่ไปทีละสีนะครับก็เริ่มจากเขียวเข้มมาเขียวอ่อน ภาพนี้ใครอยากได้บ้างแจกฟรีปะ แจกฟรีไปราคาส่งคิดเอง ขอค่าส่งเดียวใครสนใจพิมพ์หนึ่งมา ขายแจกด้วยแจกรูปด้วย แจกรูปส่งท้ายปีเลยปีใหม่มารูปนี้มาแจกเลย ใครสนใจ เดี๋ยวค่าส่ง ขอค่าส่งอย่างเดียวป่ะ ใครดูไลฟ์สดเนี้ยใครแชร์ด้วย ถ้าใครแชร์ให้เดี๋ยวแจก ใครอยากได้รูปไปติดบ้างว่า เนี่ยเราไว้เสร็จแจกเลยนะ ไม่ขายรูปนี้แจกเดียว วาดมานานแล้วไม่เสร็จสักที
หืม
นี่ผักบุ้งผักบุ้ง ปีใหม่ครูกลับบ้านเด้อเจอกันที่บ้าน อยากไปเที่ยวหาได้เด้อ กลับอยู่แล้วปีใหม่คิดถึงแม่คิดถึงกำแพงเพชร อยากไปจวดเหล้าแล้ว
ค่ำมาแล้วครูดีเริ่มไม่มีสมาธิ
ฮะ
ค่ำมาเริ่มไม่มีสมาธิเลยครับ
เข้ามาแล้วมีสมาธิ ได้
ตอนนี้นะ ตอนนั้นเลยนะ
ตอนนี้ก็คุมโทนสีอยู่ตอนนี้ก็เราเป็น ทำ ผักบุ้งอยู่ มองเพลินๆก็เหมือนไอ้นั่นผักอะไรวะ กวางตุ้งอะ อันนี้เป็นผักบุ้งเนี่ยต้องมองให้เป็นผักบุ้งนะครับ มองเป็นกวางตุ้งไม่ได้ ผักบุ้งต้องมาแล้วผักบุ้ง เขียวเขียวอ่อนนะครับโทนนี้ สีน้ำก็ มันก็มีเทคนิคอยู่นะ ถ้าระบายไม่ดีก็ไหลไปออกกรอบไปเรื่อย เฮ้ยใครหัวเราะอร่อยอย่างวะ ครับ นี่ อันนี้ก็ใส่จุดเพิ่มไปหน่อยให้มันดูแบบว่า มีรายละเอียดขึ้นมาหน่อย สวัสดีครับ สวัสดี F3 ทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย พบกันช่วง5 โมง ช่วง5 โมงถึง6 โมง วันนี้เจอกันไลฟ์สุดท้ายของปีแล้วนะครับ เข้ามาพูดคุยกันได้ใครเดินทางไปไหน มีเรื่องมาเล่ากันฟัง จะมีเธอมาโห นี่ กลัวใคร เนี่ยเป็นไง รายละเอียดเข้ามาเลย สบายดีอยู่บ่ครับทางนั้นสบายดีครับโอ้โหใกล้กลับบ้านแล้ว ยังอยู่ดีครูยังสบายดี ขาดแต่ตังค์อย่างเดียว หาไม่ทัน อยู่ฝั่งนู้นสบายดีไหมครับ เมื่อไหร่จะขึ้นมาสักกูรออยู่เด้อ มาตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วล่ะต้องหลังปีใหม่แล้วล่ะครูจะหนีกลับบ้านแล้ว
You okay? You see what we see?
Not really, but I'm gonna lose the whole time from here.
เป็นของเก่า
Act like that never happened.
นี่ ได้ใบแล้วเป็นไง ใบมาแล้วนะใบมาแล้วนะ ใครว่างๆมีอะไรทำแวะมาดูไลฟ์สดกันก่อนนะครับ
You really like
รูปนี้เดี๋ยววาดเสร็จจะแจกเลยนะใครสนใจนะ ทักมาเลยแจกเลยให้เลยของขวัญปีใหม่ปะ ของขวัญปีใหม่ปะ ใครอยากได้ เอาไปติดบ้าน น่ารักน่ารัก ปลาหางนกยูงไทย เฮ้ยปลากัดไทยหาพูดผิด ปลากัดอันนี้ปลากัดนะครับไม่ใช่ปลาหางนกยูง ว่าผมบอกปลาหางนกยูงแม่งตัวใหญ่จังวะ อันนี้คือปลากัดไทย
ลองบอลเอาออกมาแล้วก็ซ้อมใส่
เฮ้ย มีนักร้อง
มึงซ้อม
มีนักร้อง
โอ๊ยลืมเลยอ่ะ
เข้ากล้องให้พวกถามเนี่ยใครร้อง
ไม่มีลิขสิทธิ์
<laughs> ติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย
ไม่ติดไม่ติดคุยเขียนอยู่ ลืมว่าไลฟ์สดอยู่
cover เลย มีนักร้อง cover ด้วยเมื่อกี้ ไม่ธรรมดานะ
เตรียม
นักร้องเสียงเพี้ยนเนี่ย cover กันน่าดูเลย อันนี้แล้วก็สีเขียวมากบแล้วก็เกลี่ยให้มันกลืนเข้าหากัน แต่มันเข้มมากมันจะเหมือนนั่นกองตุ้ม อันนี้ก็มองให้เป็นผักบุ้งให้ได้
บุ้งผักบุ้งต้องมีหอยคันหน่อยไหมครู ต้องมีหอยคันหน่อยไหม
ต้องมีนั่นด้วยเปล่า อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ไข่หอยเชอรี่เหรอ
ผักอะไรนะ สีเขียวจำชื่อไม่ได้กู
ผักที่เขาเอาไว้ใช้เลี้ ใช้ไอเนี่ยกับ
ดอกจอกเหรอ
ประกัดอะ
ดอกจอกอะ
จอกหรือแหน
แหนแหนดีกว่า
แหนใต้น้ำถ้าดอกจอกอยู่บนน้ำ
เออ ปลากัดไทยมันต้องอยู่กับอะไร อยู่ในโหลดิ
หึ ไอ้โหลใบนี่เลยใบหูกวาง
ใบหูกวางใส่โหล
ที่เขาเอาไว้ใส่ใบหูกวางใช่ไหมที่เขาเอาไว้ใส่กับประกัด
ใบหูกวางกับใบตองแห้ง
จะแจกนะเนี่ยรูปเนี้ยเอาจริงๆอะ
แจกเหรอ
แจกเป็นของขวัญปีใหม่แม่งไม่มีใครมาดูก็เลยไม่แจก เนี่ยใค
นี่ไงดูอยู่นี่
รสนใจอะ
ดูอยู่นี่ อ่านแล้วว่าอะไร อ่านออกแต่ชัย อ่านออกแต่ใสเนี่ย
เนี่ยใครแชร์เดี๋ยวแจกเลยอะ ขอแจกฟรีเลยไหม
แจกรูปนี้เลยปะ
แจกเลยดิ
มาดิ
แจกออกค่าส่งเองด้วย
ค่าส่งออกให้ด้วยอะให้โรงเรียนออกค่าส่งอะ
ออกให้ได้ออกให้ได้แชร์ให้คนดูเยอะ
เออ เดี๋ยวเอาไงดีวะมันต้องมีเกมแล้วเงี้ยจะแจกโลกบางทีมันต้องมีข้อแม้ดิ ให้ใครอะ
ๆให้ใครก็ได้ที่แชร์
ใครแชร์วะ ไปดูเลย มันต้องมีแบบว่า
แชร์สัก5 กลุ่ม
แชร์ห้ากลุ่มแจกเลย
อ่ะ แคปมาให้โชว์นะแคปมาอยู่สาธารณะนะ
เออใครแชร์ห้ากลุ่มแจก
ห้ามแชร์ว่าคนกลุ่มคนตาบอดนะเว้ย
ห้ามแชร์เข้ากลุ่มคนพิการตาบอดอะไรอย่างนี้ไม่เอา
เออ แจกกันเนี่ยรูปเนี้ย
กูนอกตาบอด
ครับ
ให้เลย โอ้ยไม่ได้นะ เอาไปตั้งโชว์ไม่ได้เลยอย่างเงี้ย มาใครอยากได้รูปนี้เปิดแชร์มาส่งแคปหน้าจอส่งครูดีมา เดี๋ยวส่งเลยส่งเลยส่งฟรีด้วยอะรอรับอยู่บ้านแล้ว เดี๋ยวเซ็นเลยเดี๋ยวเซ็นลายเซ็นเลยเนี่ยแจก รถแรกแจกแถม
ใครครบ ใครครบ5 กลุ่มก่อนเนาะ
ห้ากลุ่มห้ากลุ่ม ใครแชร์ครบห้ากลุ่มแจกมา ใครอยากได้ปลากัดไทยนะครับ พร้อมผักบุ้ง ปลากัดไทยพร้อมยอดผักบุ้ง เอาไปติดบ้านหรูๆมีรูปเดียวในโลกนะ หาไม่ได้แล้วนะครูไม่ได้วาดบ่อยๆนะอย่างเงี้ย เนี่ย ใจเธอกำลังเรียกหา
ห้องอะไรนะ โอ้ขอบคุณครับแทงมือ ไปสองแผ่นเนาะโอเคขอบคุณ
อันนี้ก็จะเป็น คู่สี่โทนร้อนโทนเย็นนะครับ
เฮ้ย
อันนี้ก็จะเอาโทนเย็น
เพิ่มไอ้ตัวเจาะ
มาเป็นตัวรองนะครับเอาโทนร้อนเป็นตัวหลัก
ก็สองอันเพิ่ม ถ้ามัน เอาเป็น
โทนเย็นก็เป็นพวกสีที่มันสบายตา บางคนยังไม่รู้ว่าโทนเย็นคืออะไรวะ
จริง ครับไม่มี
พวกต้นไม้ลำธารอะไรพวกนี้สีที่มันเย็นตา
Never had it.
สีโทนเย็น
เนี่ยครับอันนี้ต่อที่เราสไลด์ ไอตัวใบหน้าก็ไม่มี
รักเบาเบาทารารักเบาเบา
ก็คุณจิ้มแล้วก็เอาลูกศร กด ครับไม่ลงความจริง
That's what I was talking about. No, I saw a girl that had all of it on both sides. She was a girl.
ไม่กลัวเธอ
I don't know. I don't know. I didn't really look at her like that.
No, I wanna.
Yeah, no, that's what you want. Yeah, that's fine. Yeah, it'll probably make your clit more like your nipple.
เนี่ยไงเจ้าวะ เขียวอ่อนต้องมาแล้ว
You actually like that?
I'm hesitating between like
You tell me.
directly on the
มีคนรู้กิจกรรมบ้างไหมเนี่ย มีคนรู้กิจกรรมไหม
ยังไม่เห็นมีใครร่วมอะไรเลย มีอยู่2คน ยังไม่มีใครแชร์ ไม่มีถ้าไม่มีก็เก็บไว้นะไม่ให้แล้วนะงั้นละ
เก็บไว้ขาย
เก็บไว้ขาย
What it did to your nipple made more sense.
เนี่ย เอาให้5 นาทีสุดท้ายไม่มีใครแชร์เนี่ยเก็บแล้วนะจบเลยนะ
นี้นะครับ ตัวนี้ได้เลย รูปอยากให้ใครจับ
ร้ายจะตายจะมีผู้ชายมากมาย
บ้วนปากเหมือนกันครับก็อะไรที่เช็ค ครับผม
มีใครสนใจหรือเปล่านะแชร์5กลุ่มมาแจกเลยแจกเลยให้เลยพร้อมส่งมา เปิดเคาะครั้งที่1ปักปักปัก
แต่ตัวนี้
เดี๋ยวเซ็นลายเซ็นครูดีมให้ด้วยหล่อๆเลยมา เซ็นลายเซ็นให้ด้วย
ส่วนใหญ่ที่จะเจาะจะเป็นแบบ
ต้องคิด
เรือแล้วยาก
หรือว่ามันสบายปากแต่ว่ามันไม่แน่นรู้สึกไม่ แต่ว่าแล้วแต่คน
เอาให้พอดีเรือ
วันนี้วันที่
แน่นมากก็นั่นไม่ได้
20เท่าไหร่วะ
เจาะใช้
232338
แต่อย่าให้สั้นกว่า
ถึงทาง24
ได้เลยไปมา2-3 ได้
ธันวาคม664นี่
เลือกมา
มาใครสนใจอ่ะ เซ็นให้ด้วย เซ็นให้แล้วด้วย เนี่ยคนดู3ท่านเนี่ยมาเปิดแชร์มาเลย ส่งถึงหน้าบ้านเลยเนี่ย เฝ้าเธอจุดหมาย นี่ เรียบร้อยเป็นไง พร้อมลายเซ็นครูดีม เชฟซี เสร็จแล้วเนี่ยรูปเนี่ย ใครอยากได้มาเปิดแชร์มา ส่งถึงหน้าบ้าน นะ ไปดูเขาเจาะ ไปได้ไหมนะ
มาเลยครับมาเลย
ขอไลค์หน่อยนะของครูมันเสร็จไปแล้วระบายสีเสร็จไปแล้ว
เฮ้ยวันนี้
ฮะ
ไลฟ์สุดท้ายของปีแล้วไม่ต้องซีเรียสก็ได้
อ๋อ สัปดาห์สุดท้ายแล้วใช่ไหม
สบายสบาย
ไม่ซีเรียสครับ
เนี่ยอยากแจกเนี่ยแต่ยังไม่มีคนแชร์เลยเนี่ย
ขายของขายของ
ใช่ไหม
ครับ
ปะครับ
ประกาศ
เอาประกาศ พูดผิด sorry
เล่นมุกใช่ไหมคะ
สวัสดีครูเบสครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณเลยนะ
จินนี่
น้
<laughs> วินนี่
จินนี่
องจินนี่ครับ
จินนี่ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกอะไรนักเรียนเจาะ
คอร์สเจาะร่างกาย
คอร์สเจาะ
นะครับเจาะใบหน้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรามีทั้งคอร์สเจาะบวกกับคอร์สสักด้วยนะครับ น้องคิงอ๋อน้องจินนี่
สวัสดีนะคะพี่ค่ะอย่าลืมกดแชร์นะคะ5 กลุ่มนะคะทุกคนค่ะ
โอ้โห รับรูปภาพด้วย
กดแล้วได้รูปเลยนะไหนเอารูปให้เจนนี่ดูสิ
<laughs> เฮ้ยมีพรีเซนเตอร์ให้แล้วกูได้ขายแล้วงานเนี้ย
จินนี่ช่วยหน่อยจินนี่ช่วยหน่อย
นี่นะคะที่รักค่ะ
ให้นักเรียนทำงานซะแล้ว
<laughs> เปลี่ยนใจแล้วไม่แจกแล้ว
น่ารักมาก
นี่
ผู้ดีมใช้เวลาวาดอยู่เกือบเดือน
เกือบเดือน
นี่ ทุกคนจินนี่จับแล้วนะคะเอาไปเป็นของขลังนะคะทุกคนค่ะ
ของขวัญปีใหม่นะครับอันนี้ครูดีมแจกเลยนะ
ใช่
ใครที่ยังอยากได้
โชคดีตลอดปี
ใช่
ใครอยากจะมาเรียนเจาะมา
ช่วงนี้
น้องจินนี่ใกล้จบแล้วรีบมา
รีบมา ถ้ามา
เร็วมาลองให้จินนี่ลองมือ
ใครอยากเป็นหุ่นเนี่ยรับหุ่นดีกว่าหุ่น
รับหุ่นเจาะให้น้องจินนี่ด้วย
น้องกินนี่
เปิดลองหุ่นนะคะที่รักค่ะแอดมาได้เลยนะคะมาเจอจินนี่ได้นะคะ
โหคนดูบึ้บเลยคนดูบึ้บเลย เมื่อกี้นี่คนดูติด-0เลยนะ ไม่คนดูมาแล้ว
จินนี่ที่อยู่ในตะเกียงวิเศษ
ธนพลยิ้มน้อยบอกถ่ายครูเบสนานๆเหมือนกันโอ้โหไม่ได้อยากดูเลย
เขาไม่ได้อยากดูผมกับคุณเลย
ไม่ได้อยากดูเลย ช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรไหมครับคุณเบ็ด
โปรโมชั่นนะครับ เอาคอร์สสักกันเนาะคอร์สสักมืออาชีพนะครับ
ใช่
27,500 ลดเหลือ 24,500 แถมอุปกรณ์เรียนจนกว่าจะเป็นแถมห้องพักเหมือนเดิม
อ่า
เดือนนี้นะครับใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว
ก็จะสิ้นเดือนแล้ว
รีบจองกันได้เลย
แล้วสำหรับปีหน้านี้เรามีโปรโมชั่นไหมหรือยังไม่ออกหรือให้ติดตามเอา
ปีหน้าเราติดตามกันเดือนหน้านะครับ
อ่ารอ
ขอเจาะร่างกาย
นี่คอร์สเจาะร่างกายดูอุปกรณ์กันนิดนึง
นะครับ เจาะใบหน้า 9,500 บาทลดเหลือ 7,500 บาท
เออ
นะครับเจาะฝังพื้นร่างกาย
Yeah.
15,500 ลดเหลือ
Fingers in it. It's a pocket.
12,500
ใช่
Yeah, it's a pocket.
ใครดิ
คอร์สมินิมอล
You know, you put things inside, like a pocket. You want
16,500 ลดเหลือ 13,500 แถมอุปกรณ์เหมือนกันเรียนจนกว่าจะเป็นการันตี15 วันเป็นแน่นอนโดยครูเอ๋ย
อ่า เรียนก็จะเป็น
นะครับ
<laughs> การันตีโดยครูเอ๋ยด้วย
มาเพิ่มยอดดูยอดคนดู
ครับ
โอเคนะครับ สำหรับ ปิดแล้ววันนี้ หมดแล้วเดี๋ยวให้นักเรียนเขาเรียนต่อเดี๋ยวกวนขนาด
ครับผม
โอเคเดี๋ยวก็ไว้เจอกันปีหน้าเลยเนาะยิงยาวเลยว่าเดี๋ยวรูปนี้ก็ใครได้ไปแชร์แล้วก็หาหลักฐานมา
อ่า ใช่อย่าลืมแชร์ให้ครบ5กลุ่มนะคะทุกคนค่ะ
แชร์เสร็จเดี๋ยวส่งให้เลยเดี๋ยวให้โรงเรียนส่งให้ในนาม Click Art แล้วกันอันนี้ผมมอบไว้
ได้
มอบไว้เป็นที่ระลึก
ใครอยากเป็นหุ่นจอใครอยากเป็นหุ่นจอให้น้องจินนี่ก็
สิ้นปี ใครอยากเป็น
อ่า
ทักมาในเพจ
หุ่นเจาะก็
ทักมาเออ
ได้ เดี๋ยวครูจะติดต่อให้
เดี๋ยวครูจัดคิวไว้ให้
จัดคิวไว้ให้ได้เสมอ โอเคนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันปีหน้าว่าจะเจออะไรใครก็ปีนี้ก็ขอให้อวยพรนี่
ปีหน้าเปิดปีกับไลฟ์ของตัวเอง
อ๋อปีหน้าเจอกับครูเอ๋ยนะครับครูเอ๋ย
ครับ เปิดไลฟ์ด้วยครู
เปิดไลฟ์กับครูเอ๋ย โอเคถ้างั้นก็
จะมาต่อ
Yeah,
ครับสุขสันต์ปีใหม่ทุกคนนะครับเดินทาง
เทคนิค
happy
ปลอดภัยกลับบ้านก็
game with that
ขับรถปลอดภัยทุกคนครับปลอดภัยจากโควิดด้วย
ไว้เจอกันปีหน้าเลยนะครับโอเคสวัสดีครับ
ครับเจอกันปีหน้า ครับขอบคุณครับ
ครับผม